สวัสดีค่ะทุกๆคน นี้จะพามาชมแปลงดอกทานตะวันของเรานะคะ อันนี้คือปลูกทานตะวันตัดดอกนะคะ หญ้าขึ้นเยอะมาก จริงเพิ่งทำหญ้าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้ฝนลงเยอะค่ะ หญ้าก็ขึ้นฉ่ำเลยนะคะ นี่เป็นทานตะวันตัดดอกนะคะ เป็นแปลงแรกนะคะ เป็นแปลงทดลองนะคะว่า ลองปลูกครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะได้ผลไหมนะคะ ก็ปัญหาที่พบเลยนะคะ หนึ่งเรื่องของหญ้านะคะ ก็คือเราไม่ได้มีการจัดการหญ้าที่ดีนะคะ ก็ทำให้หญ้าขึ้นเยอะแบบนี้นะคะ เก็บหญ้าไม่ทันเนาะ แล้วก็ปัญหาของตัวต้นทานตะวันเนี่ย เขาจะเป็นรากเน่าโคนเน่านะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเน่าคอดินนะคะ คือต้นเนี่ย ตัวท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันจะหายไปเลยนะคะ แล้วก็มันจะค่อยๆแบบเอนลงเอนลงแล้วก็ฟุบลงไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือมันสาเหตุเกิดจากเชื้อรานะคะ เราไม่รู้เนาะ เราก็พ่นยาเชื้อราไม่ทัน จริงๆถ้าเกิดว่ารอบหน้าเนี่ย ถ้าทำรอบหน้าอีกเนี่ย ก็กะจะพ่นยาเชื้อราตั้งแต่ที่เราอนุบาลไว้ในถาดเพาะเลยเนาะ อันนี้คือครั้งแรกนะคะ ไม่มีประสบการณ์ ก็ทำไม่เป็นนะคะ ปุ๋ยที่ใช้นะคะ ก็ลองก้นหลุมเป็น เราลองก้นหลุมเป็นดินปลูกนะคะ ดินถุงดินปลูก เพราะว่าดินตรงเนี้ยคือมันไม่มีธาตุอาหารเลย เป็นดินทรายนะคะ ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยลองก้นหลุมเป็นดินปลูกนะคะ แล้วก็มีเติมพวกขี้ไก่แกบนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นขี้ไก่แกบ อ้าวต่อนะคะตะกี้ลุงมานะคะ ลุงมาเที่ยวหานะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรเดี๋ยว ต้นออกดอกแล้วสมบูรณ์ไหมเป็นยังไงไหมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ น่าจะอีกประมาณสัก2 เดือนนะคะ นี่เพิ่งพ่นยาเชื้อราไป โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ